สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการวิเคราะห์กลไกของการวิบัติของอาคารสตามงอซึ่งเราเรียกว่า Pancake Collapse ภาษาไทยผมจะใช้คำว่าการวิบัติแบบขนมชันในฐานะคนที่อยู่ในวงการวิศวกรรมโดยเฉพาะวิศวกรรมโครงสร้างทั้งด้านวิชาการทางด้านวิชาชีพ ผมอยากยืนยันว่าอาคารสูงทั่วไปที่ได้รับการออกแบบอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการก่อสร้างตามแบบแล้วใช้วสัสดุได้มาตรฐานตามแบบโอกาสที่จะเกิดพังทลายในลักษณะ Total c o l l แล s e ซึ่งเป็นแผนเค้กเป็นไปได้ยากมากโดยเฉพาะเกิดจากการสันร่นสะเทือนของแผ่นนินไหวซึ่งเป็นผลจากคลื่นยาวมาจากสูนกลางแผ่นนินวหวที่อยู่ไกล ปกติอาคารสูงก็จะแกว่งไกวได้แต่โอกาสที่แกว่งไกวแล้วจะพังทลายลงมาในลักษณะเป็นขนมชั้นนี่ยากมากครับหลังเกิดเหตุผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นของผมใน Facebook แล้วก็ในการสนทนากับคุณสุทธิชัยในรายการสุทธิชัยไลฟ์แต่เวลาผ่านไปหลายวัน ก็มีคำถามเพิ่มมาอยู่เรื่อยๆเช่นถามว่าในซากเตึกที่เห็นทำไมไม่มีร่องรอยหรือรูปทรงของตองริฟ์ให้เหลืออยู่เลยนะครับตองลิฟ์ที่ทำหน้าที่เป็นชีวอเหมือนเป็นกระดูกสันหลังของอาคารมันหายไปไหนหมดถ้าคนไม่ทราบมาก่อนไปเห็นที่ซากเตึกก็จะต้องนึกว่าอาคารหลังนี้ ไม่มีเชียร์บอแน่ๆข้อที่สองทำไมซากอคอนกรีตท,ที่เราเห็นเราจะรู้สึกว่ามันยุ่ยปนแล้วก็ไม่เกาะติดกันเหล็กเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนไครของควิบัติแบบแผ่นเค,ค้กซึ่งเป็นควิบัติที่สำหรับผมน่าเศร้าใจที่สุด โอกาสที่จะเกิดวิบัติลักษณะนั้นนี่เป็นไปได้ยากมากสิ่งที่ผมจะอธิบายในวันนี้ต้องถือว่าเป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นจากข้อมูลข้อเท็จจริงที่มีอยู่โดยไม่ได้ตั้งใจที่จะไปชี้ผูกชี้ผิดสําหรับใครในพรีคไหนก็าตามสุดท้ายแล้วการหาผู้รับผิดช,ชอบก็จะต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่ทงางฝ่ายรัฐตั้งขึ้นมานะครับ ผมจะขอเริ่มด้วยการตั้งคำถามให้ลองคิดเล่นๆถ้าสมมุติผมจะทำลายอาคารสูง30ชั้นให้ถล่มลงมาแบนราบที่เรียกว่าแพนเค้กคอลล a p ส์หรือแบบไทยๆว่าขนมชั้นภายในเวลาเพียง8วินาทีเราจะต้องใช้พลังงานที่มีอำนาจทำลายมากขนาดไหนวิธีหนึ่งคือการทำให้องค์อาคารส่วนรับน้ำหนักในแนวด่งได้แก่เสาและกำแพงรับแรงที่ชั้นล่างสุด วิบัติพร้อมๆกันในเซียววเซ่ยววินาทีในเซี่ยววินาทีนั้นอาคารก็จะอยู่ในสภาวะลอยตัวก่อนที่แรงโน้มถ่วงจะดึงมวลทั้งหมดของอาคารตกลงพื้นดินอย่างรวดเร็วโดยไม่มีเวลาให้เกิดการเอียงตัวไปด้านใดด้านหนึ่งนี่คือหลักการพื้นฐานของการรื้ออาคารสูงด้วยวิธีการระเบิดแบบควบคุม ซึ่งต้องอาศัยความแม่นยำในการติดตั้งวัตถุระเบิดที่จุดรับน้ำหนักทุกจุดในชั้นล่างและจังหวะการระเบิดที่พร้อมเพรียงกันทำให้อาคารถล่มลงมาในแนวดิ่งด้วยน้ำหนักของตัวอาคารเองท่านที่เคยเรียนวิชาฟิสิกส์มาคงจะทราบว่าพลังงานที่ใช้นี้คือพลัง,งานศักย์คำนวณโดยผลคูณน้ำหนักทั้งอาคารกับความสูงของจุดศูนย์ถ่วง ของอาคารนี้ซึ่งจะเป็นพลังงานขนาดมหาศาลแค่เวลาสะสมมาเป็นเวลาหลายปีในการประกอบอาคารในสไลด์นี้เรามาดูการเดินทางของคลื่นแผ่นดินไหวจากจุดศูนย์กลางที่เกิดแผ่นดินไหวมาถึงกรุงเทพแผ่นดินไหวขนาด7.7ที่เมืองมันทะเลถือว่ามีขนาดสูงทีเดียวแต่เกิดไกลาจากกรุงเทพถึง 1030กิโลเมตรสิ่งที่น่าสนใจคือทำไมคนในตึกสูงกรุงเทพถึงรู้สึกทันทีว่ามีแผ่นดินไหวแต่คนที่อยู่บนพื้นดินหรืออาคารเตี้ยกับรู้สึกน้อยกว่านั่นเป็นเพราะว่าพื้นที่ภาคกลางเป็นแอ่งดินอ่อนเมื่อคลื่นแผ่นดินไหวเดินทางไกลามาถึงกรุงเทพคลื่นความถี่ต่างๆจะถูกดินซึมซับไปแล้ว เหลือแต่คลื่นยาวความถี่ต่ำคลื่นแบบนี้เมื่อผ่านดินอ่อนกรุงเทพจะถูกขยายขึ้นและมีผลกับอาคารสูงเพราะอาคารสูงมีย่านความถี่ธรรมชาติที่แกว่งตัวช้าๆจึงไปพ้องกับคลื่นแผ่นดินไหวพอดีทำให้เกิดการแก่่งไกวที่พอรู้สึกได้อย่างไรก็ตามอาคารสูงที่ออกแบบและก่อสร้างตามมาตรฐานจะไม่เป็นอันตราย อาจเกิดรอยร้าวที่ผนังอิฐซึ่งไม่ใช่โครงสร้างหลักหรือเกิดรอยแยกระหว่างผนังกับโครงสร้างซึ่งสามารถซ่อมแซมได้หลักสำคัญของการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหวคือแม้จะเกิดความเสียหายบางจุดแต่อาคารต้องไม่ถล่มทลายเป็นขนมชั้นในเวลาอันสั้นซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากและไม่ควรจะเกิดกับอาคารสอตอง,องอซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นไหวถึงพันกิโลเมตร เมื่อผมเห็นภาพอาคารสตงอที่พังทลายจนเหลือซากแบบขนมชั้นผมนึกถึงเหตุการณ์โรงแรมรยอรพราาลาซาถล่มเมื่อสามสองปีก่อนทันทีเพราะซากปลักหักพังมีลักษณะคล้ายกันมากลักษณะการพังทลายแบบนี้บ่งชี้ว่าเสาและกำแพงรับน้ำหนักที่ชั้นล่างต้องวิบัติพร้อมกันจึงทำให้อาคารทั้งหลังถล่มลงมาด้วยแรงมหาศาลเปรียบเสมือนเรายกอาคารทั้งหลังขึ้นสูงส -4 เมตร แล้วปล่อยให้ตกมากระแทกกับพื้นด้วยน้ำหนักตัวเองก่อน,นีโรงแรมรุยอพราซ่านั้นผมเคยเป็นผู้นำทีมวิศวกรเข้าไปสำรวจหลังเกิดเหตุสาเหตุเกิดจากการต่อเติมอาคาร3ามชั้นเป็น5ชั้นโดยไม่ได้เสริมความแข็งแรงของเสาอาคารส่วนที่ต่อเติมยืนอยู่ได้อีกประมาณ5้ถึงหปีแล้วจู่ๆก็พังทลายลงมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสา เกิดการล้าจนถึงจุดวิกฤตเมื่อเสาต้นแรกวิบัติน้ำหนักก็ถ่ายไปยังเสาต้นอื่นๆถัดไปทำให้เสาที่เหลือค่อยๆวิบัติตามกันไปในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีอาคารจึงถล่มลงมาในแนวดิ่งจนเหมือนขนมชั้นอย่างที่เห็นตามหลักวิศวกรรมการพังทลายแบบแพนเคก้กหรือขนมชั้นนี้สามารถเกิดได้สองรูปแบบด้วยกันแบบแรก การิกัตเกิดที่ชั้นล่างสุดของอาคารเมื่อเสาและกำแพงรับน้ำหนักวิบัติพร้อมกันในช่วงขณะนั้นเสาและกำแพงที่ชั้นล่างของอาคารไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้อีกต่อไปอาคารทั้งหมดจึงตกลงมาด้วยน้ำหนักของตัวเองทำให้เกิดซากปล่าหักพังที่มีลักษณะเป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้นส่วนแบบที่สอง มักเริ่มจากพื้นชั้นบนหลุดออกจากเสาและกำแพงที่เรียกว่า punching shear er ทำให้พื้นชั้นบนตกลงมากระแทกกับพื้นชั้นถัดลงมาเป็นปฏิกิยาลูกโซ่โดยพื้นแต่ละชั้นทยอยถล่มลงมาเหมือนกันล้มของโดมิโนโสุดท้ายก็เกิดเป็นซากที่มีลักษณะเป็นชั้นๆคล้ายขนมชั้นเช่นกันประเทศไทยเคยมีเหตุการณ์อาคารถล่มแบบแพนเคก้ก ทั้งสองรูปแบบกรณีแรกคือโรงแรมรอยัลพลาซาเมื่อปี2536ที่ผมได้เล่าให้ฟังแล้วส่วนกรณีที่2เกิดกับอาคารคอนโดมิเนียมสูง6ชั้นในจังหวัดปทุมธานีเมื่อปี2557ในกรณีนี้พื้นชั้นบนเกิดวิบัติและหลุดออกจากเสาแล้วตกลงมากระแทกพื้นชั้นถัดไปเกิดเป็นปฏิยาลูกโซ่ พังเป็นขนมชั้นจุดที่น่าสังเกตคือในกรณีที่สองกำแพงปองลิฟท์ซึ่งเปรียบเหมือนกระดูกสันหลังของอาคารยังคงยืนหยัดอยู่ได้แม้ว่าพื้นแต่ละชั้นจะถล่มลงมาหมดแล้วก็ตามเพราะการหลุดของพื้นไม่มีพลังที่จะมาทำลายโครงสร้างส่วนนี้ให้พังลงมาได้จากซากอาคารสตงอที่เราเห็นผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นการพังทลายในรูปแบบแรกมากกว่าแบบที่สองครับ เมื่อหลายวันก่อนเราคงได้ยินศัสกาจารย์เป็นหนึ่งวัน,นิชัยเล่าให้ฟังว่ามีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศได้ข้อมูลเกี่ยวกับอาคารสอตองอที่ถล่มว่าได้ทำลายสถิติถึงสองข้อด้วยกันข้อแรกคือเป็นอาคารสูงที่สุดที่เกิดการถล่มเนื่องจากแผ่นดินไหวข้อที่สองคืออาคารสูงที่อยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวมากที่สุดที่เกิดการถลม่ม ในวันนี้ผมจะขอเพิ่มสถิติโลกหม่อีกข้อหนึ่งอาคารสอตองอ .30 ชั้นนี้เป็นอาคารสูงที่สุดในโลกที่เกิดการถล่มแบบแพนเค้กโดยเหตุธรรมชาติคือไม่ใช่เฉพาะแผ่นดินไหวรวมทั้งเหตุอื่นๆด้วยยกเว้นที่เกิดโดยฝีมือคนเช่นกรณีตึก World t r a เซนเตอร์ที่นิวยอร์กและกรณีอาคารที่ถูกรื้อถอนโดยการระเบิดที่ฐาน ก่อนที่จะมาวิเคราะห์การถล่มของอาคารสาตองอมาทำความรู้จักกับโครงสร้างของอาคารสาตองอก่อนอาคารสาตองอเป็นอาคารครงรีตเสริมเหล็กสูง30ชั้นโครงสร้างหลักของอาคารประกอบด้วยองค์อาคารสารประเภทด้วยกันคือเสาทำหน้าที่รับน้ำหนักของอาคารในแนวด่งกำแพงปล่องลิฟต์หรือบางทีเรียกว่าเชยร์คอซึ่ง ดูเหมือนเป็นป่องคอนกรีตเล็กๆก,กระจายอยู่ในอาคารมีหน้าที่สำคัญคือช่วยต้านแรงลมและรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวช่วยให้อาคารไม่แกว่งจนเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของอาคารส่วนพื้นเป็นพื้นแผ่นเรียบที่มีการอัดแรงด้วยลวดพิเศษที่เรียกว่าพื้นโพสเทนชันจุดที่น่าสังเกตคือ กลุ่มของกำแพงปล่องลิฟต์หรือเชือกคอไม่ได้มีศูนย์กลางตรงกับศูนย์กลางของอาคารแต่ไปชิดอยู่กับขอบของอาคารทำให้ศูนย์กลางแห่งการบิดตัวหมุนของอาคารเยืงไปจากจุดศูนย์กลางของตัวอาคารซึ่งจะส่งผลต่อพฤติกรรมของอาคารเมื่ออาคารมีการแกว่งไกวเพราะจะทำให้อาคารเกิดการบิดตัวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆโดยภาพด้านขวามือ ซึ่งแสดงอาคารที่มีเสาเพียงสีต้นที่มุมแล้วมีเชียร์คออยู่ใต้ขอบอาคารเครื่องหมายกากบาทคือศูนย์กลางของการหมุนของอาคารส่วนวงกลมสีแดงคือศูนย์กลางของอาคารเมื่อสองจุดนี้ไม่ตรงกันอาคารจะไม่เพียงแค่เคลื่อนที่โยกไปโยกมาแต่จะเกิดการปิดตัวด้วยในสไลด์นี้ ฟิปทางซ้ายมือแสดงการโยกตัวของอาคารอย่างง่ายที่สมมุติขึ้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวมาสังเกตคลิปการโยกตัวของ,ของโครงสร้างอาคารด้านล่างก่อนอาคารด้านล่างเป็นอาคารที่สมมาตรคือจุดศูนย์กลางของคุณสมบัติต้านการเคลื่อนที่หรือที่เรียกว่า stiffness และจุดศูนย์กลางของตัวอาคารตั้งอยู่ในตำแหน่งเดียวกันพอดีเมื่ออาคารมีการโยกตัวไปกลับก็สามารถโยกตัวได้โดยไม่มีการบิดตัว แต่ถ้ามาดูคลิปการโยกตัวของอาคารด้านบนบ้างอาคารนี้เป็นอาคารไม่สมมาตรเพราะป่องลิฟต์ถูกวางอยู่ชิดขอบอาคารทํำให้จุดศูนย์กลางของการต้านทานการเคลื่อนที่เยื้องตำแหน่งจากศูนย์กลางของอาคารเมื่ออาคารเกิดการโยกตัวเนื่องจากแผ่นดินไหวผังพื้นอาคารนอกจากเคลื่อนที่ตามการโยกตัวของอาคารแล้วยังเกิดการบิดตัวไปด้วยเช่นเมื่ออาคารยกตัวไปทางด้านซ้าย ส่วนที่ไกลออกจากปล่องลิฟต์จะเคลื่อนที่ไปได้ง่ายกว่าส่วนที่อยู่ใกล้ปล่องลิฟต์ทังพื้นอาคารที่เห็นจึงเกิดการบิดตัวตามนาฬิกาแต่เมื่ออาคารโยกตัวไปทางขวาผัางพื้นอาคารก็จะบิดทวนเข็มนาฬิกาแทนดังนั้นจะเห็นว่าถ้าอาคารไม่วางตำแหน่งปล่องลิฟต์ให้เกิดความสมมาตรนอกจากอาคารจะโยกตัวไปมาแล้วยังทำให้กำแพงและเสาเกิดการบิดตัว ทั้งทวนและตามเข็มนาฬิกาสลับกันไปมาซึ่งกลายเป็นภาระที่กำแพงและเสาจะต้องรับเพิ่มขึ้นผมขอย้ำว่าการออกแบบให้ตำแหน่งปล่องลิฟต์เยื้องศูนย์ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ตึกสูงไม่น้อยที่มีการจัดวางในรูปแบบนั้นตามความจำเป็นและตามความต้องการของสถาปนิกแต่วิศวกรโครงสร้างผู้ออกแบบก็ต้องสามารถออกแบบให้กำแพงและเสา รับแรงบิดไปกลับได้โดยไม่เกิดการวิบัติเมื่ออาคารเกิดการบิดตัวชิ้นส่วนโครงสร้างในแนวตั้งทั้งหมดทั้งเสาและปล่องลิฟต์จะต้องบิดตัวตามไปด้วยท่านที่เคยเรียน continuum mechanics คงทราบดีว่าตามทฤษฎี s ซนเวอร์นองท o ร์ชั n นถ้าเราบิดแท่งวัสดุไปมาดังในภาพทางขวามือจะทำให้เกิดแรงเฉือน และทำให้พื้นที่หน้าตัดที่เคยเป็นระนาบเกิดการย้วยเข้าย้วยออกในทิศทางที่ตั้งฉากกับระนาบเรียกว่าวอลปิงดังนั้นจุดวิกฤตที่สุดจะอยู่ใกล้บริเวณปล่องลิฟท์ที่ฝังอยู่กับฐานรากเพราะฐานรากจะต้านการบิดตัวและต้านการย้วยเข้าย้้ยออกทำให้เกิดหน่วยแรงวิกฤตทั้งแรงเฉือนแรงอัดและแรงดึงกลับทิศทางไปมาตามการบิด กลับไปกลับมาของอาคารที่โยกตัวตามแผ่นดินไหวพฤติกรรมการบิดไปมาของกำแพงตองลิฟ์หรือเสาที่ฝังแน่นอยู่กับฐานรากมีชื่อเรียกทางวิชาการว่า cyclic restraint s e Rest n t n a l torsion เมื่อโครงสร้างแนวตั้งถูกบังคับให้บิดตัวแต่ส่วนฐานรากถูกตึงไว้ไม่ให้เคลื่อนที่ทำให้เกิดหน่วยแรงวิกฤตบริเวณฐาน มีรายงานผลการทดลองในห้องปฏิบัติการและตีพิมพ์ในบทความวิชาการว่าถ้าแท่งโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กถูกบิดไปบิดมาผลที่เกิดขึ้นดังแสดงในภาพทางขวามือคือคอนกรีตจะเกิดการแตกร้าวในแนว45องศาสองแนวตั้งฉากกันหลังการบิดไปบิดมาหลายรอบเนื้อคอนกรีตจะค่อยๆแตกยุ่ยเป็นผงกัดเทาะและวิบัติไปในที่สุด คาดว่าปรากฏการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับกำแพงตองลิฟต์หลังจากอาคารสงตองอเกิดการโยกและบิดตัวไปมาระหว่างเกิดแผ่นดินไหวดังนั้นข้อสนนิฐานในกลไกลการวิบัติของอาคารสงตองอคือการที่อาคารมีการบิดตัวไปมาที่เกิดพร้อมกับการโยกตัวของอาคารจากคลื่นแผ่นดินไหวทำให้เกิดการบิดกลับไปกลับมาอย่างรุนแรงที่กำแพงล่องลิฟต์และเสา โดยเฉพาะบริเวณชั้นล่างที่ฝังติดกับฐานรากกำแพงปล่องลิฟต์ซึ่งรับแรงบิดมากกว่าเสาเมื่อถูกบิดตัวไปมาหลายรอบน่าจะเกิดการวิบัติก่อนหลังจากนั้นเสาซึ่งมีขนาดเล็กกว่าต้องมารับน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็จะวิบัติตามมาในเวลาตามกันเพียงเสียววินาทีเมื่อโครงสร้างชั้นล่างเกิดวิบัติในเวลาใกล้เคียงกันในเสี้ยววินาทีนั้นอาคารจะเหมือนขาลออยู่ชั่วขณะ แล้วจึงหล่นลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกแบบไม่มีเวลาพอให้เอียงตัวและด้วยมวลมหาศาลของอาคารทั้งหลังจึงเกิดการพังทลายเป็นแผนเค้กคอลลปส์ภายในเวลา8วินาทีต่อไปนี้ผมจะให้ท่านได้ชมคลิปวิดีโอ3คลิปที่ถ่ายจากมุมต่างๆกันได้แก่มุมด้านขวามุมด้านหน้าและมุมที่มองเห็นเสาทีวีบัด ผมได้ซิงเวลาของทั้งสามคลิปให้ตรงกันเพื่อเราจะได้เห็นเหตุการณ์พร้อมกันในทุกมุมมองสิ่งที่เราควรสังเกตคือลักษณะการยุบตัวของอาคารว่าเป็นอย่างไรและลำดับการวิบัติว่าเกิดที่ชั้นไหนก่อนหลังระหว่างกําแพงปล่องลิฟต์หรือเสากันแน่ในคลิปนี้การวิบัติของอาคารใช้เวลาเพียง8วินาทีเท่านั้นผู้ชมจะเห็นว่า อาคารยุบตัวลงมาอย่างรวดเร็วเหมือนของหล่นลงมาจากท้องฟ้าในแนวดิ่งโดยแทบไม่มีการกระแทกกันและไม่มีการเอียงหรือกระเด็นไปทางด้านข้างเลยถ้าดูไม่ทันในสไลด์ถัดไปผมจะเปิดคลิปที่ใช้ความเร็วแบบสโลโมชั่นโดยช้าลงสิบเท่าเพื่อเราจะได้เห็นรายละเอียดการถล่มในแต่ละมุมได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะไปชมคลิป Slow Motion ผมอยากให้สังเกตสิ่งสำคัญในภาพด้านซ้ายที่ผมทำเครื่องหมายปีกกาไว้โดยเฉพาะบริเวณด้านหลังอาคารที่มีปล่องลิฟต์อยู่สองปล่องคอยสังเกตว่ากำแพงปล่องลิฟต์ด้านในสุดจะเริ่มมีการขยับตัวก่อนเพื่อนจากนั้นแต่ละชั้นของอาคารก็จะทยอยหล่นลงมาพร้อมๆกับกำแพงปล่องลิฟต์ ขอให้สังเกตว่าขณะที่อาคารถล่มลงมาพื้นแต่ละชั้นที่หล่นลงมาจะมีระยะห่างเท่าๆกันและตกลงมาอย่างอิสระโดยแรงโน้มถ่วงของตัวเองไม่มีการกระแทกหรือสะดุดเลยผลสุดท้ายคือการวิบัติแบบขนมชั้นดังที่เห็นจากภาพด้านขวามือผมจะเริ่มเปิดคลิปสโลโมชั่นที่ผมลดความเร็วลงเหลือ10%นะครับ ในคลิปทั้ง 3, เราจะเห็นเวลาเป็นเลข8หลัก4หลักแรกเป็นชั่วโมงและนาทีสอหลักถัดมาเป็นวินาทีและ2หลักสุดท้ายเป็นเฟรมที่เท่าไหร่ของวินาทีโดยทั้ง3ามคลิป 1. นึ่งวินาทีจะมีสาสิเฟรมสิ่งที่เราจะเน้นสังเกตในคลิปทั้งสองอันแรกที่เริ่มก่อนคือประมาณวินาทีที่สองกำแพงปล่องลิฟต์จะเริ่มมีสัญญาณการขยับตัว ส่วนคลิปขวาสุดจะเริ่มที่หลังขอให้สังเกตประมาณวินาทีที่5นะครับที่เสาสองต้นถูกเฉือนขาดด้วยแรงเฉือนจากการบิดตัวของเสา ตอนนี้เวลาเข้าใกล้วินาทีที่2แล้วสังเกตที่กำแพงปล่องลิฟต์ทางซ้ายเริ่มขยับตัวแล้วเห็นไหมครับแล้วสังเกตคลิปอันกลางตอนนี้กำแพงปล่องลิฟต์ทั้งแผงตกลงมาด้วยน้ำหนักตัวเองโดยไม่มีการกระแทกกันเลยส่วนคลิปทางขวาสุดขอยสังเกตเสาสองต้นกลางเริ่มเห็นวีแววการถูกตัดขาดตั้งแต่วินาทีที่ห ตอนนี้เห็นชัดเลยว่าทั้งอาคารสุดตัวลงมาแบบอิสระไม่มีการกระแทกกันเลยคลิปขวาสุดตอนนี้สาสองต้นถูกเฉือนขาดไปแล้วครับ ตอนนี้ทั้งอาคารพังทลายเป็นขนมชั้นโดยสมบูรณ์เราจะเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งเมื่อพื้นชั้นสุดท้ายกระแทกพื้นก็จะมีควันพวยพุ่งสูงสุดเป็นกลุ่มควันสุดท้ายถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมอีกครั้งนะครับเปิดหมายแล้วนะครับ ตกลงเสาวิบัติหลังกำแพงป่งลิฟต์ประมาณ3วินาทีส่วนพื้นชั้นสุดท้ายของอาการถล่มลงมาในวินาทีที่10สังเกตได้จากกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมาเป็นกลุ่มสุดท้ายสรุปจากคลิปได้ว่าจุดแรกของการวิบัติ เกิดที่กำแพงปล่องลิฟต์ชั้นล่างสุดเชื่อว่าที่ปล่องลิฟต์ชั้นดาดฟ้าเกีบตัวน่าจะเป็นช่วงที่กำแพงบริเวณชั้นล่างกำลังแตกยุยจากแรงบิดหลังจากนั้นในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีกำแพงทั้งหมดคงแตกยุยจนรับน้ำหนักอาคารไม่ได้ทําให้เสาหักตามตามกันไปภายในสองสาวินาทีต่อมาอีกหลักฐานหนึ่งที่แสดงว่า การขาดของเสาสองต้นที่เราซูมาได้จากคลิปมีลักษณะการวิบัติจากแรงบิดคือเสาถูกตัดขาดจากกันเป็นรูปปากฉลามเป็นมุม45องศาตัดกันลักษณะการขาดนี้สอดคล้องกับผลการทดลองในห้องปฏิบัติการที่มีการศึกษาล้รายงานว่าเมื่อเสาคอนกรีตถูกบิดกลับไปกลับมาดังที่เห็นในภาพทางซ้ายมือรอยแตกของเสาจะเกิด ในทศาสบมุม45องศาสาสบด้านกันทำให้เกิดรอยแตกร้าวของคองกรีตตัดกันเป็นรูป X ในเมื่อขาดจากกันร่องรอยของปลายที่ขาดจะเป็นแบบปากฉลางบทสรุปอาคารสตงอหลังนี้เป็นอาคารที่โครงสร้างสร้างเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่เมษายนปีที่แล้วเกรนที่เห็นอยู่นั้นใช้สำหรับติดตั้งฝา,าสาดัดหรือกรอบกระจกรอบอาคาร เมื่อเกิดแผนดินไหวอาคารซึ่งมีความไม่สมมาตรเนื่องจากกาแพงปล่องลิฟที่เป็นเชียร์คอร์อยู่ค่อนไปทางด้านหลังจึงเกิดการโยกตัวพร้อมกับการบิดไปมาของอาคารทำให้กาแพงปล่องลิฟต์และเสาถูกบิดกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วสันนิษฐานได้ว่าการถูกบิดไปมาหลายรอบจนถึงจุดที่คอนกรีตกำแพงปล่องลิฟที่ชั้นล่างแตกยุ่ยและวิบัติ แรงบิดจึงเข้าไปที่เสาซึ่งหน้าตัดเล็กกว่าพลอยทำให้เสาถูกบิดขาดตามไปด้วยเมื่อทั้งเสาและกำแพงชั้นล่างวิบัติในเวลาใกล้เคียงกันภายในสองวินาทีอาคารทั้งหลังจึงเสมือนลอยอยู่ในอากาศชั่วขณะและด้วยแรงโน้มถ่วงมวลมหาศาลของอาคารทั้งหลังจึงตกมากระแทกพื้นทำให้ชิ้นส่วนในแนวตั้งถูกกระแทกจนแตกละเอียดเหลือแต่พื้นแต่ละชั้นที่ทับถมกันมา เป็นลักษณะแพนเค้กและด้วยอำนาจการทำลายมหาศาลตามหลักฟิส ok ิกส์ F เท่ากับ mg โดย mg คือน้ำหนักทั้งหมดของอาคารหลังนี้จึงสามารถทำให้ชิ้นส่วนแนวตั้งถูกทำลายจนแทบไม่เหลือร่องรอยนี่คือเหตุผลที่เราแทบไม่เห็นร่องรอยของกำแพงปล่องลิฟต์และทำไมคอนกรีตถึงดูเหมือนไม่ได้ก่ะติดกับเหล็กเส้นเลยเพราะคอนกรีตถูกทำลายจาก การกระแทกอย่างรุนแรงนี่คืออำนาจทำลายของพลังงานศักด์ที่สะสมในการสร้างอาคารมาเป็นเวลาหลายปีกับถูกปลดปล่อยออกมาภายในเวลาเพียง8วินาทีสุดท้ายนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมบรรยายในวันนี้คงเป็นประโยชน์ครับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งผิดปกติเข้าใจว่าอาคารสูงทั่วไปมีความแข็งแรงมั่นคงแล้วก็จำโอกาสที่จะพังทลายแบบนี้คงเป็นไปได้ยากมากขอบคุณครับ